กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กองทุนความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน แหล่งทุนให้บริการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำสำหรับนายจ้าง เพื่อนำไปแก้ไขสภาพความไม่ปลอดภัย หรือเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และโรคอันเนื่องจากการทำงาน ผู้มีสิทธิยื่นคำขอกู้ ได้แก่ นายจ้างนิติบุคคล และนายจ้างบุคคลธรรมดา ไม่จำกัดวงเงินกู้ ดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อปี ต้นลด ดอกลด ผ่อนชำระ 5 ปี หรือ 60 งวด เมื่ออนุมัติแล้ว ทำสัญญา รับเงินเต็มจำนวน เงินกู้ยืมจากกองทุนความปลอดภัยเอาไปทำอะไรได้บ้าง ติดตั้งระบบหยุดเครื่องจักรอัตโนมัติ ติดตั้งก๊าซครอบเครื่องจักร จัดซื้ออุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล และปรับปรุงระบบแสงสว่าง แต่เอาไปทำแบบนี้ไม่ได้นะ ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ สร้างโรงงานใหม่ และเป็นโบนัสสำหรับลูกจ้าง หากมีข้อสงสัย ปรึกษาหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่กลุ่มงานกองทุนความปลอดภัย โทร 062 602 9200 หรือ Line Safety Fund กองทุนความปลอดภัย เพื่อแรงงานปลอดภัย และสุขภาพอนามัยที่ดี กลุ่มงานกองทุนความปลอดภัย กองความปลอดภัยแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน